วันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันสมโภช อันยิ่งใหญ่ ของชาวคริสต์ทุก ทุกคนเลยนะครับ ผู้ที่ได้รับพิธีล้างไม่ว่าจะนิกายใด เพราะว่าเรานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เพียงผู้เดียวที่เราได้รับการสอนมาตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ เรามีพระเจ้าแต่เพียงหนึ่งเดียวในสามพระบุคคล ก็คือพระบิดาพระบุตรและพระจิต ที่เราได้ไปร่วมพิธีมิสซาหรือพิธีบูชาขอบคุณ เราก็ต้องไตร่ตรองเรื่องนี้สิ่งสำคัญสุดก็คือ ความเป็นเอกภาพ พระเจ้านั้นขอย้ำนะครับ มีแต่เพียงพระองค์เดียว ในทุกศาสนาก็ ถ้าจะพูดกันไปแล้ว ก็จะพูดถึงเรื่องพระเจ้าเพียงแต่องค์เดียวเท่านั้นแหละ โดยเฉพาะดั้งเดิมตามศาสนายูดาห์ศาสนายิว เมื่ออับราฮัมพบองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ได้ พระองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เผยแสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียว เป็นเป็นเป็นองค์เดียวนะครับ แม้ว่าเราเองอยู่ ท่ามกลาง เรียกว่าพี่น้องที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ พุทธศาสนิกชนไม่ ไม่พูดถึง เรื่องพระเจ้านะครับ แม้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของพระเจ้านั้น แต่ว่าก็ได้ชอบพูดว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ในสากลโลกนั้นได้ปกป้องคุ้มครอง ทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นพูดแบบเป็นนัยยะ ว่าการที่นมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ และนี่แหละก็เป็นสิ่งที่เราแม้ศาสนาซิกก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ เชื่อในองค์เอกะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูแม้มีเทพเจ้าหลายองค์ก็เชื่อในเชื่อในพระเจ้าแต่องค์เดียวนะครับ ก็แม้แม้ว่าจะมีเทพเจ้ามากมายทีเดียวนะครับ แต่ในที่สุดก็ ก็ขอฝากไว้กับพระเจ้าที่ผู้มีฤทธานุภาพสูงสุด นี่จะเป็นความเชื่อของทุกศาสนา นบุญเปาโลเมื่อไปถึงที่กรุงเอเธนส์นะครับ ก็เห็นแท่นบูชาเทพเจ้ามากมายทีเดียว แต่ก็ยังมีสงวนไว้แท่นบูชาอันหนึ่ง ที่เขียนเอาไว้ว่า เป็นพระเจ้าที่ไม่มีใครรู้จักและเปาโลก็ใช้ เรื่องนี้ในการที่จะ เทศสอนนะครับว่ามีพระเจ้าเพียงแต่พระองค์เดียวและเราสัมผัสพระเจ้าองค์นี้ได้ ในพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นวันนี้อยากจะเพียง สรุปง่ายๆเรื่องเกี่ยวกับ พระผู้เป็นเจ้านะครับก็คือหนึ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นความจริง นะครับและความจริงอันนี้สติปัญญา ของมนุษย์ <coughs> ขอโทษครับ ก็ไม่ได้เป็นผู้ค้นพบความจริงอันนี้เพราะว่าความจริงที่มีตลอดกาลนิรันดร นั้นเผยพระองค์เองก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ได้เผยพระองค์เองมาสำหรับชีวิตเรามนุษย์นะครับก็ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ในในในลักษณะที่ที่เราเองก็สามารถที่จะสัมผัสได้ฉะนั้นเราคงได้ยินเรื่องราวมีครั้งหนึ่งนะครับมีศาสตราจารย์ผู้หนึ่งเป็นชาวตะวันตกนะครับที่ เรียกว่าใฝ่หาความรู้ทางวิชาการเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดมากทีเดียว ก็อยากจะค้นพบความจริงอันหนึ่ง จึงมาเดินทางมาทางภาคตะวันออกไปที่ประเทศญี่ปุ่นที่ได้ยิน เรื่องราวของทาง พระอาจารย์ดังกูรู ที่เป็น พระของนิกายเซน พอไปถึงที่นั่นศาสตราจารย์คนนี้ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับ และก็แสดงเจตนารมณ์ ที่อยากจะมาค้นคว้าหาความจริงเกี่ยวกับเรื่อง ความยิ่งใหญ่สูงสุดในสากลจักรวาลก็คือสรรพานุภาพของพระเจ้านั่นเอง แต่อะไรเกิดขึ้นครับ เมื่อไปที่นั่นอาจารย์เซนที่เป็น พุทธผู้นี้ก็ได้เลี้ยงรับรองด้วยน้ำชาก็ลินน้ำชาในกาใบใหญ่ ก็เทน้ำชาไปในถ้วย แล้วก็เทจนล้นปรี เมื่อล้นออกมาก็ยังเทน้ำชาต่อไปจนน้ำชาหกไปทั่วไปนะครับ ศาสตราจารย์คนนี้ก็เลยบอกโอ้รับไม่ได้เพราะว่า พระภิกษุคนนี้ที่ศาสนาเซนนั้นคงจะเพี้ยนไป ก็เลยเทน้ำชาล้นแล้วล้นอีกเลยก็ไม่อยากศึกษาแล้วก็เลยอยากจะกลับ ทางท่านศาสตราจารย์คนนี้ก็บอกเอ๊ะแปลกๆว่าทำไม ผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นพระภิกษุเซนจึงทำแบบนี้ท่านพระภิกษุจึงบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนถ้าท่านต้องการมาหาความจริงสูงสุดนั้นท่านต้องรับรู้ก่อน สมองของท่านต้องว่างเปล่า เพราะสมองของเรานั้นมันเปรียบเสมือนถ้วยชาถ้วยเล็กแค่นี้เอง แล้วท่านจะบรรจุเรื่องราว ที่เป็น ชาขวดใหญ่ อากาใหญ่อย่างนี้ได้อย่างไร ก็เช่นเดียวกันองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เปรียบเสมือนมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ เราจะใช้โถน้ำเล็กๆมาเรียกบรรจุน้ำทั้งหมดมันจะเป็นไปได้อย่างไรนี่แหละสติปัญญาของมนุษย์ให้เก่งกาจให้ฉลาดมากเท่าไหร่ในโลกก็ไม่สามารถที่จะบรรจุความจริงได้แต่เพราะว่าพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ยิ่งใหญ่เหลือล้นทีเดียว จึง เรียกว่าเผยแสดงพระองค์ให้เรารู้จักพระองค์และเข้าใจพระองค์ทีละเล็กทีละน้อย เราสัมผัสองค์พระผู้เป็นเจ้าได้นะครับ ไม่ใช่ด้วยสติปัญญา อันน้อยนิดของเรามนุษย์นะครับ เราจะสัมผัสพระเจ้าได้ ด้วย วิธีที่พระองค์ มีพระประสงค์ที่จะให้เราสัมผัสองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าอย่างไรก็ตาม เรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ หรือเราจะเรียกตามภาษาต่างๆที่แตกต่างกันไป นะครับทางพี่น้องชาวมุสลิมก็จะเรียกอัลลอฮ์ ชาวยิวก็เรียกว่าพระยาเว ทางพุทธก็ อาจจะบอกถึงธรรมะอันสูงสุด นะครับก็แล้วแต่หรือว่าเต๋าหรือว่าอะไรแต่อันนี้เป็นคำแต่ที่สำคัญสุดชาวคริสต์นั้น จะต้องเอ่ยพระนามพระเจ้าซึ่งดั้งเดิมแล้ว เราไม่มี เรียกว่าไม่มี กำลังความสามารถด้วยซ้ำไป ที่จะเอ่ยพระนามพระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะว่ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราสมควรที่จะเอ่ยพระนาม เราไม่มีเรียกว่าไม่มีศักยภาพใดๆทั้งสิ้น แต่กระนั้นก็ตามนะครับเราก็ยังไปลดทอนนะครับที่พระนามของพระองค์ที่เราไม่ได้ถวายเกียรติ อย่างอย่างที่เราสมควรจะทำนะครับน่าเสียดายอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องความจริง ความจริงอันสูงสุดนั้นจะตรงข้ามกับเรื่องโกหกมดเท็จ เรื่องการหลอกลวงและการหลอกลวงบิดเบี้ยวความจริงอันแท้จริงนั้นก็จะมาจากซาตาน ก็เท่านั้นเองนะครับจะมามาจากซาตาน ฉะนั้นก่อนที่ผู้ที่จะรับศีล ล้างบาปเข้าพิธีล้างบาปกลายมาเป็นประชากรพระเจ้าโดยการล้างบาปนั้น ผู้ประกอบพิธีก็จะต้องถาม ว่าท่านปฏิเสธ เรียกว่าปีศาจซาตานอันเป็น ผู้ที่หลอกลวงบิดเบี้ยวความจริง หรือไม่ นะครับต้องปฏิเสธเพราะว่า เรื่องของความโกหกหลอกลวง การที่ทำให้บิดเบี้ยว พูดอะไรที่มันผิดเพี้ยนความจริง นั่นเท่ากับเรียกว่าเรา เหยียดหยามดูถูกดูหมิ่น องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือองค์แห่งความจริงอันนี้เรื่องแรกนะครับแล้วความจริงนี้สติปัญญามนุษย์เราก็ไม่สามารถที่จะ หาเองแสวงหาเองด้วยตัวเราเอง นอกเสียจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นผู้เผยพระองค์มาให้กับพวกเราเท่านั้นเอง นะครับ อันที่สองสิ่งที่เราน่าจะต้องรำพึงนะครับอย่างมากทีเดียว เราได้ รับพิธีล้างชาวคริสต์นะครับ ทุกนิกาย ต้องทำพิธีล้างในพระเจ้าองค์เดียวแต่สามพระบุคคลคือในพระนามของ พระบิดาพระบุตรและพระจิต นะครับพระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพสร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์ พระบุตรนั้นก็คือองค์พระผู้ไถ่องค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราสัมผัสได้ และพระจิตนั้นเป็นผู้ที่ประสานเปิด กำลังอันน้อยนิดของเรา นำชีวิตเราเปิดความสว่างฉะนั้นแม้แต่ศิษย์พระเยซูเจ้านะครับอยู่ใกล้ชิดพระองค์อย่างนั้นก็ไม่เข้าใจ และค่อยๆเข้าใจทีละน้อยและการเข้าใจสิ่งเล็กๆน้อยสัมผัสได้เล็กน้อยนั้น ก็มีวิธีเดียวนั่นก็คือองค์พระจิตเจ้าเท่านั้นองค์พระจิตเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่จะเปิดความสว่างเปิดสติปัญญาให้กับเรานะครับและฉะนั้น เราเป็นชาวคริสต์นั้นโดยเฉพาะชาวคาทอลิก เราจะทำเครื่องหมายกางเขนตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เรารู้ความ เราก็จะมีวิธีการทำเครื่องหมายกางเขนของเรา ในพระนามของพระเจ้าหนึ่งเดียวในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิต ฉะนั้นมีหลายคนอาจจะถามว่าแล้วเวลาเราสวดภาวนาเราสวดภาวนาให้พระองค์ไหน เราสวดให้พระเจ้าผู้เดียวผู้ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแต่เราจะเอ่ยพระนาม เราจะภาวนาต่อพระบิดา หรือต่อองค์พระบุตรพระเยซูคริสต์หรือภาวนาต่อองค์พระจิต ก็เหมือนกันหมด ฉะนั้นเป็นพระเจ้าที่เท่าเทียมกันเป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวนะครับนี่แหละ ก็คืออ่าสิ่งที่เราได้ อ่าได้ปฏิบัติมานะครับสำหรับชาวคาทอลิก ฉะนั้น การทำเครื่องหมายกางเขนนั้นก็มีทั้งแนวตั้ง นะครับเดชพระนามพระบิดาเป็นแนวตั้ง และพระบุตรและพระจิตเป็นแนวนอนฉะนั้นการเป็นคริสตชนนั้นต้องมีอัตลักษณ์ที่แท้จริง ทุกวันเราต้องคิดถึงอัตลักษณ์ของเรา ถ้าเรามีพระเจ้าประทับอยู่กับเราอย่างแท้จริงแล้ว เราต้องคิดว่า ต้องมี ทั้งแนวตั้งและแนวนอน แต่ปัญหาในโลกปัจจุบันนั้น เราเจริญชีวิตมักจะมีเส้นเดียวก็คือเส้นแนวนอน ก็คือปัญหาในโลก เราคิดว่าเราจะทำได้ทุกอย่างด้วยตัวเราเองด้วยสติปัญญาของเราเองด้วยความสามารถของเราเองด้วยความยิ่งใหญ่ของเราเอง ฉะนั้นมันจึงเป็นเส้นนอนเส้นเดียวจึงเทิมทำให้เกิดความสับสนวุ่นวาย นั่นก็คือเกิดจากขั้วหนึ่งไปอีกขั้วหนึ่ง ด้วยความที่เรามีเส้นเดียวเส้นแนวนอนนี่แหละ จึงสร้างปัญหาสารพัด ชีวิตเราทำไมถึงตกทุกข์ยากลำบากถึงเพียงนี้ ฉะนั้นเราขาดเส้นตั้งนั่นก็คือเบื้องบนสวรรค์เราขาดความสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นคริสตชนทุกคนต้องมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจน นั่นก็คือต้องมีเส้นแนวตั้ง นั่นก็หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเราก่อนกับพระผู้เป็นเจ้า และจึงเกิดเป็นเส้นแนวนอน ฉะนั้นชีวิตจึงสมบูรณ์แบบด้วยเหตุฉนี้ ถ้าเรามีแต่เฉพาะแนวนอนฉะนี้ก็เกิดปัญหา ฉะนั้นชีวิตที่แท้จริงนั้นจึงต้องมีทั้งตั้งทั้งนอนนะครับ จะมีเส้นตั้งอย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ เพราะบางคนบอกโอ้ยชีวิตฉันเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ฉันไปสู่สวรรค์เท่านั้น ฉะนั้นฉันจึงไม่แคร์ไม่สนใจต่อเพื่อนพี่น้องก็ไม่ถูกอีกนะครับ ฉะนั้นการมีอัตลักษณ์ให้พระเจ้าประทับอยู่อย่างแท้จริงของเรานั้น ต้องเป็นทั้งแนวตั้งและแนวนอน นั่นก็คือเครื่องหมายกางเขนที่เราทำทุกวี่ทุกวัน ฉะนั้นเวลาเราทำเครื่องหมายกางเขนคือการประทับอยู่ของพระเจ้าสูงสุดพระบิดาพระบุตรและพระจิต จึงต้องเป็นความภาคภูมิใจที่เป็นอัตลักษณ์อย่างเดียวที่เราสามารถที่จะนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องปฏิบัติภาคที่สองที่เราอาจจะทำได้นะครับ และที่สามนั่นก็คือคำจำกัดความมีบางคนถามว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน เราจะตอบอย่างไร เราสัมผัสพระเจ้าได้อย่างไร ดังที่บอกไปแล้วถ้าเราใช้สติปัญญาของเรานั้นก็ไม่มีทางเป็นไปได้ การที่เราต้องใช้หัวและหัวใจเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือหัวใจ เพราะอะไร เพราะคำจำกัดความของพระเจ้านั้น ก็คือพระเจ้าคือองค์แห่งความรัก และสัญลักษณ์ความรักก็คือรูปหัวใจ ก็มีเด็กคนหนึ่งที่มาเรียนคำสอนนะครับ จอนนี่ ก็ถามคุณพ่อที่สอนคำสอนว่า พ่อครับ คุณพ่อบาทหลวงนะครับ ก็ถามจอนนี่ถามคุณพ่อครับ พระเจ้าอยู่ที่ไหน พระเจ้าตัวใหญ่องค์ใหญ่แค่ไหน เห็นบอกพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่มโหฬาร ตัวใหญ่เท่ายักษ์ไหมหรืออะไรนี่เป็นภาษาเด็ก คุณพ่อบาทหลวงก็ ไม่รู้จะตอบยังไงบอกพระเจ้า องค์ใหญ่แค่ไหน คุณพ่อนี้ก็เลย ชูมือมาแล้วก็กำมือเป็นกำปั้น นี่ไงพระเจ้าองค์ใหญ่เท่ากับกำปั้นเท่านี้ ก็บอกทำไม ก็เป็นสัญลักษณ์หัวใจของเรา หัวใจเป็นสัญลักษณ์ของความรักความเมตตา พระเจ้าแค่นี้เอง ถ้าบุคคลใดเจริญชีวิตด้วยมีจิตบริสุทธิ์อันความรักความเมตตา ก็จะได้สัมผัสพระเจ้าอย่างแน่นอน ในพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้นะครับ ที่ พระวรสารมัทธิวบทที่ห้านั้น เป็นคำสอนที่พระเยซูเจ้าสอนแต่ละวันนั้น ก็พูดถึงแต่เรื่องความรักในวันนี้ ในชีวิตสังคมปัจจุบันที่เกิดขึ้น สับสนวุ่นวายก็เพราะว่ามีแต่ความแค้น มีกฎเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน ไม่ยอม ลดเลิกละ อภัยให้แก่กันและกัน ฉะนั้นเขาจึงยังใช้กฎเดิมอยู่เราไม่ได้พัฒนาตัวเราเลย เราก็มีแต่ความโกรธความแค้นความเคือง ใครทำอะไรเราเราก็ ตอบมันอย่างนั้น ฉะนั้นวันนี้คำสอนอันยิ่งใหญ่ก็คือ เราจะต้องใช้หัวใจของเรา การให้อภัยการมีเมตตา คนที่มามันก็เป็นคำ ที่รุนแรง แต่พระเจ้าก็ได้สอนเรานะครับ ว่าเราต้องให้อภัย คนที่มาทำร้ายเราเราจะให้อภัยได้ง่ายๆหรือ คนที่มาทำให้เราปวดร้าวหัวใจ เราจะให้อภัยให้เขาได้หรือ คนมาตบแก้มขวาเราเราจะตบให้เขาตบแก้มซ้ายได้หรือแลดูมันเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้นบุญเปาโลเขียนถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สองบทที่หกนะครับน่าสนใจ เราได้รับพระหรรษทานขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ละวัน เราอย่าให้พระหรรษทานหรือพระพร กำลังพละกำลังที่พระเจ้าประทานให้สูญเปล่าโดยไปเปล่าประโยชน์ ฉะนั้นวันนี้ในพระวาจานั้นจึงเตือนเราอย่างมากทีเดียวว่าเราต้องใช้พระพรใช้กำลัง ที่พระเจ้าประทานให้นั้น เจริญชีวิตแต่ละวันเราต้องสู้ทนด้วยสายลับสารพัดอย่าง วันนี้พ่ออยากจะพูดถึงรายละเอียดอย่างมากทีเดียวนะครับจดหมายนบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สองบทที่หก ข้อที่หนึ่งถึงสิบนั้นถ้าเราไปไต่ตรองวันนี้นะครับ เราจะเห็นแบบอย่างของนักบุญเปาโลที่ได้ใช้พระหรรษทานของพระเป็นเจ้า ในการที่เจริญชีวิตแต่ละวัน บางทีคนภายนอกดูเราเป็นคนอ่อนแอแต่ที่ไหนได้เราเป็นคนมีกำลังอย่างสูงสุด ฉะนั้นวันนี้ก็ พ่อก็จริงๆอยากจะรำพึงเรื่องนี้มากนะครับ แต่ประการแรกที่สุด ถ้าเราเจริญชีวิตแต่ละวันนั้น ไม่มีองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงสรรพานุภาพ เป็นจุดหมายสูงสุดที่ประทับตราอยู่กับตัวเรา เราก็ ไร้ค่าไป นะครับฉะนั้นวันนี้หนึ่งที่เราต้องไตร่ตรองให้มากก็คือพระเจ้าคือองค์ความจริงแห่งชีวิตฉะนั้นวันนี้เราต้อง ละเรื่องการโกหกมดเท็จการหลอกลวงทั้งหลายทั้งปวง ความจริงเท่านั้นที่จะทำให้เราเป็นอิสระและเป็นไทย และเรื่องที่สองนั้นก็คืออัตลักษณ์ของเราต้องชัดเจน ตั้งแต่เราล้างบาปเราได้รับการประทับตราในพระตรีเอกภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตฉะนั้นการเจริญเป็นคริสตชนนั้น ต้องมีทั้งแนวตั้งและแนวนอนเรียกว่าสัมพันธ์กัน นะครับ และอันที่สามนั้นคือ พระเจ้าก็คือองค์ความรักและพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ที่สุดเราสัมผัสพระองค์ได้ก็โดยหัวใจของเราเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็อยากจะให้ข้อไตร่ตรองในการเริ่มต้นสัปดาห์ ขอพระเจ้าเป็นกำลังของเราพระสถานของพระองค์นั้นช่วยเราได้ถ้าเราเปิดใจ ในการที่จะอาจเจริญชีวิตในพระตรีเอกภาพในชีวิตเราเป็นพระเจ้าผู้เดียวสูงสุดเท่านั้น ที่เรากราบไหว้นมัสการ วันนี้พ่อภาวนาสำหรับบุคคลที่ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกคนนะครับ และภาวนาสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาเข้ามาและไม่ประสงค์ออกนาม และก็วันนี้ภาวนาเป็นพิเศษสำหรับบุคคลที่เจ็บป่วย นะครับพ่อไม่ลืมที่จะภาวนาสำหรับบุคคลที่กำลัง หดหู่ใจ กำลังแบกกางเขน กำลังร่วมมหาทรมาน ที่เจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นโดยเฉพาะผู้สูงวัย พ่อภาวนานะครับโดยเฉพาะมีหลายบุคคลทีเดียวพ่อคิดถึงภาวนาต่อบุญญาราศี ตามจุดประสงค์ต่างๆมากมายทีเดียว นะครับ เราจะผ่านความ สับสนวุ่นวายผ่านความมืดอย่างง่ายดาย ถ้าเราเพียงแต่น้อมรับพระหัตถสถานขององค์พระผู้เป็นเจ้า และให้เราถือแบบอย่างของนักบุญเปาโลในพระวจนะของพระเจ้า ที่เราเอามาปฏิบัติแต่ละวันนะครับพ่อจะมีโอกาสอธิบายต่อๆไปนะครับว่า นักบุญเปาโลทำอะไรทำอย่างไร นะครับวันนี้เนื่องจากเวลาที่เราจำกัดก็จะ แบ่งปันข้อคิดข้อรำพึงเพียงเท่านี้ และพ่อภาวนาสำหรับพระศาสนาจักรสากล พระศาสนาจักรท้องถิ่นของเรา และภาวนาสำหรับของพวกเราแต่ละคนในวันนี้ ภาวนาสำหรับ ผู้ที่เป็นผู้ที่รักของเรา ที่จากไป ที่กลับไปบ้านพระบิดาแล้ว นะครับก็ขอฝากดวงวิญญาณผู้ที่เป็นที่รักของเรา อยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงวิญญาณของคาทารินา ทัศนี ที่ มีสมพงษ์นะครับที่ได้ปลงศพในวันนี้ และพ่อภาวนาเป็นพิเศษสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับ วันที่สิบหกมิถุนายน และผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนทุกๆท่าน ขอพระเจ้าประทานพรอย่างอุดมสมบูรณ์กับทุกคน อาเมน